อ่ะหมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุนเอาวางเอาวางเป็นคอนโด เออคอนโดคอนโดครับคอนโดคอนโดวางกับพื้นวางกับพื้นเอออ่ะโอเคจังหวะจะเป็นประมาณนี้ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆเออผมจะพูดไปเรื่อยๆทีนี้
ครับ
ผมจะบอกให้มือไหนออกนะครับมือนั้นก็ออกนะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเพลงผมจะร้องเพลงนี้โอมมันลึกกึ๋ยดีกว่าเออโอมมันลึกกึ๋ยเอามือขึ้นมาใหม่เอามือออกแตกมือออกแตกมือออกอ่ะตอนที่ผมร้องนะครับโอมลึกกึ๋ยเอามือขวาขึ้นมามือขวาขึ้นมาทีนี้วิธีวางขอเป็นแบร์แล้วเออขอเป็นแบร์แล้วเป็นแบร์วางเป็นคอนโดเหมือนเมื่อสักครู่ผมจะร้องโอมันลึกกึ๋ยมันลึกกึ๋ยมันลึกกึ๋ยเพียงโอมันลึกกึ๋ยมันลึกกึ๋ยมันลึกกึ๋ยเพียงโอมันลึกกึ๋ยมันลึกกึ๋ยมันลึกกึ๋ยเพียงเพียงที่สามเราวางลงไปวางเลยครับอ่าวาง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 สมมติสมมติวางเป็นคอนโดเหมือนเมื่อสักครู่เลยวางทับซ้อนเพื่อนไปเออวางทับซ้อนเพื่อนไปอ่าอย่างนั้นแหละครับผมวางทับซ้อนเพื่อนไปทีนี้ผมจะบอกให้เอามือออกทีนี้เวลาเอามือออกนะครับผมคนอื่นอย่าเพิ่งเอา
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
เอาออกจนกว่าจะมีคนในกลุ่มเรายืนขึ้นอ่า เข้าใจไหมฮะงงไหมฮะไม่เข้าใจถ้าสมมติผมบอกว่ามือบนสุดเอาออก
อีกรอบหนึ่ง
อ่าคนที่เอามือออกยืนขึ้น คนที่เอามือออกยืนขึ้นที่เหลือถึงค่อยแตกมือออกอ่า
อ่า
อ่ะโอเคนั่งลงใจเย็นใจเย็น <laughs> ตอนนี้ผมกำลังหาคนที่กิ๊กข้างล่างอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าใครอยู่แถวๆนี้ <laughs> โอ้ยอยู่แถวนี้แหละอ่ะโอเคสามสี่โอมาเลยก็เกยมาเลยก็เกยมาเลยก็เกยเพียงโอมาเลยก็เกยมาเลยก็เกยมาเลยก็เกยเพียงโอมาเลยก็เกยมาเลยก็เกยมาเลยก็เกยเพียงวางลงไป เออ พี่อาครับ
ครับ
เวลาเราทำงานจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งเอ
คือ
อคนประเภทนี้ครับผม
เขาเรียกว่า
จะ ทำอะไรเนี่ยทำก่อนเพื่อนเลยมาก็มาก่อน
ครับ
มาก่อนเวลาทำให้คนที่มาทีหลังเนี่ยกลายเป็นสายไปเลย
เป็นไง เป็นไง
เออคนที่อยู่มือล่างสุดเอาออก อ่าคนที่เอามือออกยืนขึ้น สักครู่พี่อา
ผมว่ารีบเปลี่ยน